สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวไฟในการที่เราติดใจมากกับยี่ห้อ octobase ซึ่งเป็นไฟ ยู เอฟ โอ ในการเอาไปใช้ในการ camping ไปกางเต็นท์ต่างๆ แล้วมันสามารถใช้ได้แบบยาวนานมาก ซึ่งเราตอนแรกเราซื้อรุ่นธรรมดาเนี่ย รุ่นอันใหญ่ที่เขาแบบออกมาเป็นรุ่นแรกเลยอะมาสองตัว ซึ่งเป็นสีดำเนาะ แล้วเราก็ติดใจมาก เพราะว่าเวลาที่เราไปตั้งแคมป์เนี่ย ไฟอะบางทีมันจำเป็นนะ แล้วก็บางทีเราไปตั้งแคมป์ในอุทยานหรือว่าในที่ต่างๆที่เขาไม่ได้มีไฟฟ้าให้ใช้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะแบบอยู่ได้นานมาก เออ นะ ทีนี้เขาออกตัวไม่รู้เรียกตัว limited หรือเปล่า เออ แต่ว่าเป็นตัวที่เขา co กับ Joker Family นะ ให้ดู ก็คือเป็นตัวนี้ นี่เขา co กันกับ Joker Family เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่า เอ่อ หน้าตามเป็นยังไง ซึ่งมันจะเป็นตัวเล็กกว่า คือเป็น ยู เอฟ โอ mini ค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากร้าน Outdoor Style ตรงแถว เอ่อ พระรามห้านะ วงเวียนพระรามห้า อ่า ก็ด้วยในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เนาะ ไม่รู้เห็นเปล่า มา เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง แล้วเขาแถมอะไรมาให้บ้าง ชิง นี่เอา มา อันนี้ เขาจะให้มาอย่างนี้เนาะ เราก็เอาชิง นี่จะมีตัวนี้ ออกมาเลย ว้าว รุ่นแรกที่เราซื้อมามันเหมือนกับว่าเขามีแต่ตัวมาให้นะ ไม่ได้มีกระเป๋า แต่ไปถามมาแล้วก็คือตัวที่ ที่ไม่ใช่ limited ตัวเนี้ย ที่เป็นรุ่นมินิอ่ะ ของรุ่นใหม่อ่ะ ก็มีกระเป๋ามาให้เหมือนกันนะ อืม ซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าอันเก่าอ่ะที่ ที่ซื้อมา พอมันไม่มีกระเป๋าแล้วเราอ่ะต้องเอาแบบไปหากระเป๋าอื่นมาใส่แทนอ่ะ มันแบบ มันลำบาก แล้วมันก็ทำให้ตัวไฟอ่ะมันโดนขูดอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ อันนี้เนาะ นี่ สวยไหม ตึ้งตึ้ง ปิ้ง นี่ แล้วก็ตรงนี้เขามีสายคล้องให้เนาะ แล้วก็มีเป็นซิป ซึ่งสวยเลยทำดีนะ ชวบ แกะก่อน โอเค นี่ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เขาให้มา ตัวนี้ มันจะเป็น เหมือนกับว่าถ้าเราต้องการเอาไฟไปติดที่ไหนอะที่ ที่มันไม่ได้มีแม่เหล็กอะเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปติดได้ เช่นอาจจะแบบอยากเอามาใช้ในชีวิตประจำวันในห้องหรืออะไรอย่างนี้ที่แบบตรงนั้นมันไม่มีไฟเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปติดแล้วก็เอา แม่เหล็กเนี่ย เนี่ยมันจะมีของเขาจะมีแม่เหล็กให้ตรงนี้เนาะ ซึ่งดูดแรงมากนะ อืม ดูดแรงนะ อืม ก็สามารถติดแล้วก็ใช้ไฟเนี่ย ตรงที่เราอยากจะใช้ได้เลย เนาะ อ่ะ เรามาดูตัวไฟกันเนาะ อ๋อ เขามีอีกอย่างก็คือสาย ก็จะเป็นสายชาร์จปกติ นะ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็จะมีโลโก้ Joker Family ไว้นะ อันนี้เป็นที่แขวนเนาะ เวลาเราไปตั้งแคมป์เราก็สามารถที่จะเอาไฟนี้ไปแขวนได้ หรือว่าถ้าตรงนั้นมันมีเป็นแม่เหล็ก เราก็สามารถเอาแม่เหล็กเนี่ยไปติดได้เลยนะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขามี เนี่ยตัวนี้ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหม นี่เขามีลายมาด้วยนะ เขามีลายเป็นลายโลโก้ของ Octobase อืม ตรงนี้เราสามารถแกะออกมาได้ เขาบอกว่า ตรงเนี้ยที่ให้ที่ครอบมาเวลาที่เราไปตั้งแคมป์อ่ะ มันสามารถที่จะ ทำให้แมลงไม่มารบกวนเราได้ คือหมายถึงปกติเวลาที่เราไปตั้งแคมป์ในป่าในเขาเนี่ย หรือว่าตามลานต่างๆอ่ะ เวลาเราเปิดไฟอ่ะ แมลงมันจะชอบมาเล่นไฟ แล้วมันก็น่ารำคาญมากเนาะ <laughs> คือถ้าอย่างเราเป็นคนไม่ชอบแมลงเนี่ย เวลาที่เปิดไฟอ่ะ เราจะรู้สึกหงุดหงิดเหมือนแบบแมลงมันจะมาตอม มันจะมาแบบ ไต่ตามตัวอะไรแบบเนี้ย เออ เพื่อมาเล่นไฟแถวๆที่เราเปิดไฟเนาะ เออ ถ้าเกิดว่าอันนี้เดี๋ยวลองลองเอาไปใช้จริงก่อนว่ามันได้ผลจริงไหม ถ้าเราเปิดด้วยสีส้มเนี่ย แล้วมัน แมลงมันไม่มาตอมเนี่ย มันจะดีมากเลย เรามาแกะดูก่อนว่าด้านในหน้าตาเขาเป็นยังไง อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอฟ โอ mini ก็คือมันจะเล็กกว่าอันเดิมหน่อยนึงเนาะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาตัว ปกติมาเทียบให้ดูด้วย อืม ว่าไอ้ตัวเก่าที่ใช้อยู่อะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เขาก็จะมีโลโก้เล็กๆตรงนี้เนาะ อืม เป็น Joker Family กับ Octobase เขา collab กัน ทีนี้มาเดี๋ยวลองเปิดให้ดู คือมันจะสว่างมาก แป๊บ มีสีขาวเนาะ มีสีเหลือง แล้วก็มีกึ่งขาวกึ่งเหลือง มีสามสีนะ อืม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ อ่า แล้วก็มันสามารถที่จะ ทำอันนี้เป็นเหมือนไฟแป๊บๆสีแดงได้ด้วยนะคะ กดอีกทีก็ปิด เปิดเนี่ยมันสามารถดิมไฟเป็นแบบให้มัน อยากได้เบาๆเนี่ยก็ได้เนาะ อืม ตึง แล้วถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปมันจะเป็นยังไง ฟึบ ก็ใส่ง่ายนะ ใส่ง่ายถอดง่าย แล้วก็ นี่ ไฟมันก็จะเป็นไฟอย่างนี้ ไฟเหลืองๆอย่างนี้นะ ไฟเหลืองๆ เพื่อที่จะไม่ให้แมลงเนี่ยมันมาตอมเล่นไฟ เดี๋ยวถ้าเอาไปใช้แล้ว มันได้ผลเนี่ย จะรีบมารีวิวให้ดูเลยนะ อืม ส่วนตัวนี้ เขาก็จะมีตรงนี้ เป็น Type A กับ Type C ให้เนาะ Type C ก็ไว้ชาร์จเข้าได้นะ อันนี้เหมือนจะเป็น power bank ได้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ฟึบ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว อืม กระเป๋าเขาก็ทำมาอย่างดีเลยนะ มีที่ใส่ของตรงนี้แล้วก็ใส่ตัวไฟตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบไอตัวใหญ่มาให้ดู รอแป๊บ นี่ เราจะหยิบตัวใหญ่ให้ดู โอเค อันนี้ อันนี้คือตัวเดิมเนาะ ไม่มีโลโก้อะไร ก็คือเป็นตัว Octobase ตัว ตัวที่ซื้อมาแรกๆเลยตั้งแต่แบบ เหมือนมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ร้านสองร้านอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เลยไปถามในเพจเขา เพราะว่าดูแล้วมันน่าสนใจดูแบบเหมือนความจุของไฟอ่ะมันเยอะ แล้วก็ใช้ได้นาน เพราะว่าไฟที่เราซื้อมาแบบก็ทดลองซื้อเนาะ เราเข้า เอ่อ เข้าแคมป์ไม่ได้ปกติไม่ได้ซื้อของแพง เออ เราก็จะซื้อของที่เราอยากซื้อ เช่นโคมไฟอันเล็กๆ เพื่อให้มันมีไฟส่องสว่าง เออ แต่ว่าพอใช้พวกนั้นน่ะ แล้วมันแบบ มันอยู่ได้แป๊บเดียว เออ เราแค่สมมติเปิดตั้งแต่หกโมงเย็น พอไปแบบสองสามทุ่มมันก็เริ่มหรี่ มันก็เริ่มอ่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ตอบโจทย์เราในการที่จะออกไปตั้งแคมป์ แล้วเราก็ต้องแบกไปหลายๆอย่าง ต้องแบก เอ่อ ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนถ่าน มันก็ต้องแบกถ่านไปอีก เปลืองถ่านอีกอะไรอย่างงี้ อืม ถ้าเป็นแบบชาร์จ พอมัน พอมันแบตหมดในระหว่าง เอ่อ ในระหว่างที่เราใช้งานอ่ะ มันก็ไม่สามารถชาร์จ แล้วก็จะเอากลับมาใช้ได้เลยในทันที เอ่อ มันก็เลยเหมือนกับว่าตามหา <laughs> ตามหาไฟที่มันอยู่ได้นานจริงๆ เออ คือถ้าเปิดแบบเบาสุดเนี่ย แล้วเราใช้แค่แบบช่วงกลางคืน เช่น หกโมงถึงสี่ทุ่มอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยคือแบบอยู่ได้เลยนะ เออ แบบสองวันสามวันเข้าป่าคือสบายๆเลยนะ ที่ ที่เราเคยใช้มานะ เออ แต่ถ้าเปิดแรงสุดเนี่ย มันอาจจะอยู่ได้แบบ วันหนึ่งวันครึ่งอะไรอย่างนี้ เออ หมายถึงว่าแบบใช้แบบหกโมงถึงสี่ทุ่มหรือหกโมงหรือช่วงระหว่างนั้นที่แบบคือไม่ได้เปิดตลอดเวลามันก็สามารถที่จะอยู่ได้เพราะกลางวันเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง อืม ก็คือถือว่าคุ้มค่ามาก นี่ใช้มามันก็ยังแบตเปิดมันก็ยังดีอยู่นะ ใช้มาเป็นปีแล้วนะ อืม ชอบมาก อืม นี่เทียบให้ดูนี่ขนาด นี่ชวบ นี่เลย ติ้ง เห็นไหม ก็เล็กกว่ากันนะ เออ มันก็ดีนะ คือ คือมันก็ดูแบบ ไม่เทอะทะ เออ นี่มือเราเล็ก <laughs> เออ เราก็เลือกอันนี้มันก็ใหญ่ดี แล้วก็สว่างมาก สว่างจัดเลย แต่ว่า เออ แบบไป ไปกางเต็นท์นี่คือต้องหรี่อ่ะ เพราะว่ามัน มันสว่างมาก อืม นี่ ดีดี แนะนำเลย อืม ถ้าใครที่มองหาไฟที่อยู่ได้นานแล้วก็แบบไม่ต้องชาร์จบ่อยนะ ดีครับ โอเค จบแล้ว โอเค งั้นเราก็รีวิวกันเท่านี้ สวยนะ เราชอบ